เข้าแอปพลิเคชัน Drop rich ไปที่หน้าเมนูบัญชี กดเมนูลงทะเบียน ลงทะเบียนผ่านเบอร์โทร กรอกเบอร์โทร จากนั้นกดรับ OTP ระบบจะส่งรหัส OTP ไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณใช้ลงทะเบียน นำรหัสที่ได้รับมากรอกในช่องรหัสยืนยันให้ทันตามระยะเวลาที่ระบบกำหนดแล้วกดลงทะเบียน หลังจากนั้นให้คุณตั้งรหัสผ่านเข้าระบบ โดยรหัสผ่านจะต้องมีอย่างน้อย 6 ตัว รหัสผ่านตัวแรกต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ รหัสผ่านจะต้องมีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็ก รหัสผ่านจะต้องมีตัวเลข เมื่อตั้งรหัสเรียบร้อยแล้ว กดบันทึก เรียบร้อย กรณีมีป๊อปอัพแจ้งเตือนให้กรอกรหัสแนะนำ หากคุณไม่มีรหัสแนะนำ ให้สอบถาม QR Code หรือรหัสแนะนำจากสมาชิกที่แนะนำแอปพลิเคชัน Drop rich ให้กับคุณ หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการลูกค้าได้เลยค่ะ